บางคนใช้เวลา18เดือนมีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้ผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ไดสวัสดีครับผมสีกุ้งอรุณสวัสดีนะครับกรรมการบริหารบริษรัทสิก,กุโบเกอร์จำกัดครับเริ่มต้นเข้ามาในอาชีพนี้คำว่าประกันภัยกลัวแต่พอมาศึกษาแล้วมันเป็นประโยชน์สังคมเลยเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจนี้ย5เดือน ผมก็มีรายได้เดือนสี่ห้าหมื่นละผมมองแล้วว่าธุรกิจนี้มีรายได้มหาศาลเลยแต่ได้ได้ไม่ได้ทำให้ผมดีใจละเราได้ทําให้ประชาชนมีความรู้พอระมันาเราขายไปเนี่ยนับเป็นล้านๆฉบับละประชาชนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันนี้เจ็ดแปดแสนลายต่อปีแต่ปีห้าสามไม่น่าเกินสามปีเลยตั้งโซเงนมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่เราไม่ต้องลงทุนบางคนใช้เวลาสิบแปดเดือนมีรายได้เป็นแสนละ สมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้อะไรนี่ได้ได้โดยที่มันลงทุนอะ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้เกือบเจ็ดแสนต่อเดือนไอ้ที่เป็นแสนต่อเดือนอะ่ะเป็นเรื่องปกติละอยากจะฝากถึงสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาขอย้อนหลังไปที่ระบบ MGM พเนเพื่อเริ่มเริ่มใหม่เมื่อปี53 9ปีผ่านมาแล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณสมาชิกรุ่นแรกแรกรุ่นเก่าๆเ,เมื่อ9ปีที่แล้วเขาทํายากเขาก็มีรายได้เป็นแสนแสรุ่นใหม่ทําง่ายมากเลยผมมีมือถืออย่างเดียว ทำด้ยรยทีนี้ได้ละวอคอยการเรียนรู้อบรมไม่วันเป็นคร์สเฟิสเซปนิสเซปนะออนไลน์อะไรที่สีคุอ,อบรมน่ะคุณเข้ามาอบรมคุณเดินไปที่สาขาเราอบรมแต่ละคอที่เรามีอยู่เพื่อนคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่คุณแนะนําให้เขาไปอบรมที่สาขาใกล้บ้านเขาได้เลยแล้วเขามีผลงานมันก็เป็นรายได้ของคุณปีที่ผ่านมาเรามีสาขาเพิ่มไปอย่างน้อยสี่ห้าแห่งเรามีสมุทรสาครชุมพรกลาเป็นปสาขาถ้าจึงเศ้าที่ล่าสุดก็คือแม่สอดอเราตากเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าจะในห้าปีเราอยากจะมีสาขาทั่วประเทศให้ครบเจ็ดสิกว่จาจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีสาขาทั้งหมดสามสิบสาขาะแล้วนะปีนี้นะเรามีใบอนุญาตของในหน้าประกันชีตซึ่งเราได้มาสองปีแล้วเรายังหาคนทาไม่ได้เราเริ่มทำละเราเริ่มจดทะเบียนลิสสิทงละนึ่นคือสิ่งที่เราทําให้องค์กรโตขึ้นธุรกิจเอ็มเมเริ่มดีขึ้นละเอามาประยุกต์กับประกันชีวิตได้ไหมประกันชีตเป็นเป็นสิ่งที่โบเกอร์ทำยากแต่เราก็เริ่มระทำละเราก็มีพันธมิ ที่มองว่าต่อไปมันก็ยังมีตัวอื่นยังอื้ามาเราทําให้ประชาชนมีงานทำอ่ะนั้นเราอย่ามองถึงใดได้เป็นหลักผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปของช่างไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอด่านน้อยทําให้ประชาชนมีรายได,ได้จากการสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ศึกษาจนสอบ,บใบได้หน้าเเราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนทิที่นหน้าภูมิใจสิเจอผู้จัดาการสาขาเจอเพื่อนตัวแทางงานขอถ่ายรูปด้วยชื่นชมนะในสิ่งที่เราได้ ให้ความรู้เขาเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ฝากให้กับทุกท่านเข้ามามีรายได้แน่น,นอนแล้วก็เป็นการช่วยสังคมด้วยอ,อย่างน้อยๆก็ช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างคุณนะมาเป็นสามีปัญญาหรือลูกหรือพ่อแม่หรือเพื่อนที่คุณรู้จักให้มีวัสดิการด้วยเป็ตรงไปแล้วครับเริ่มเลยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ